สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณลุงสมศักดิ์นะคะ วันนี้น้องการก็มาเปิดกุคุณลุงสมศักดิ์นะคะ ว่าทำไมถึงหันมาเล่นพระชุดนี้คะ
เล่นนานละ สมัยผมเป็นนักการเมืองก็ยังเก็บอยู่แต่มันก็เผยแพร่ยังไม่ได้
อืมอ๋อ อ่าฮะ
เพราะมันยังมีช่องทางไอ้ YouTube ยูโซเชียลเนี่ย
YouTube ใช่ไหม น้อยสมัยนั้น
แต่ผมไม่ได้เป็นนักการเมืองนะผมอดีตนายก
อ่า โอ้ย
แต่ก็ยังสื่อสารไม่ได้เห็นไหมผมไปเล่นอยู่16
อือหือ
ปี
ที่เข้าไปที่วัดอะเหรอคะ
ไปที่วัดก่อน
ก่อนหน้านั้นอีกอ๋อ
ตอนผมบวชในอายุ10พศ14
เออโอ้ยสิหนูยังไม่เกิดเลย
บวช11 เดือน ศึกมาแล้วถึงไปวัดหลวงปู่
อืม โอ้
วัน ฉลองศาลาพอดีสามวันที่3ที่4เนี่ยจำไม่ได้วันไหนไป
อ่าฮะ
เพราะผมศึกมาประมาณ 2-3 เดือน แล้วถึงไปวัดหลวงปู่ไปยากนะรถไม่มี
ไปยากใช่ไหมใช่ใช่สมัยก่อนเดินทางยาก
ต้องอาศัยเขา มันยากครับยากมากๆเลยเป็นทางเกวียนเนี่ยทางเกวียนนะ
ยาก ทางเกวียนเหรอสมัยก่อนเป็นทางเกวียน
ไม่ใช่ทางอย่างนี้
โอ้ย
ทางเกวียนทางตอนมาอยู่นี่ก็ลาดยางแล้วแต่สองเลน
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้เจริญแล้ว
แล้วก็ผมบวชพศ14วัดอัษฎารามซอย8 นะครับ
อืมอืม
ตอนนั้นก็ฝังลูกนิมิต
อืม
แม่ก็เลยมันยากนะก็เลยต้องมา ให้เขาบวชฝังลูกนิมิตเขาต้องใช้พระประมาณ5
อ๋อ
องค์เนี่ยบวช
เออ เออ
นะบวช11 เดือนผมจำได้เลย13 ค่ำ
โอ
เพราะ 15 ค่ำคือวันสุดท้าย
้ อ่าฮะ
13 ค่ำเขาก็เรียนทางศึกษาทางเนี้ยเพราะเรา
อ่าฮะอ่าฮะ
พ่อแม่เราไม่ค่อย ตอนนั้นลำบากอะว่าง่ายๆ
ไม่ค่อยมีตังค์เนาะอ่าฮะสมัยก่อน
ก็ศึกษาเรื่องพระเนี่ยเยอะพระธรรมนะ
นะฮะ
ใน
ศึกษาพระธรรมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทำไมถึงหันมาเล่น
เราก็ ศึกษาตรงนั้นอยู่
Luang Pu Tim โดยตรงคะ
ก็เรารู้อยู่แล้วว่าพระ Luang Pu Tim เนี่ยพอมันมีจริงๆอะมันจะรู้จักเราอะ พระ Luang Pu Tim นี่ท่าน ยังไงอะ
บอกไม่ถูกเนาะ
บอกไม่ถูกครับ
บอกไม่ถูกนะพวกนี้ต้อง
ถ้าคนมาเล่นแล้วจะรู้ว่าท่านหนึ่ง
ไอ้นี่ด้วยตัวเองจริงๆนะ
ท่านปลุกเสกเดียว
ใช่ค่ะ
นี่จำไว้เลยฮะปลุกเสกเดียวแล้วท่านพอจิตวิญญาณปลุกเสก
อ่าปกเสกเดี่ยว อือหือ
<coughs> นี่คือ Luang Pu Tim แล้วจริงๆผมก็รู้สายนอกว่าระยองเนี่ยหลายวัด
ก็เป็นของท่านนะ
แต่ก็ไม่ดังเหมือนของท่านเลย
ใช่ใช่
เขาเรียกบล็อกวัด
ใช่
นะครับนี่คือหลั
บล็อกใช่ใช่ส่วนใหญ่เราก็เล่นบล็อกวัด
กจริงๆเลย บล็อกวัดครับ
บล็อกวัดอืม
ที่มาเล่น15เนี่ยไม่ใช่ผมก็เคยถามทำไมไม่เล่น 15เพราะ15พิมพ์นิยมสวย
อ่าฮะ ใช่
นี่คือ 15จริงๆไม่ใช่
บล็อกวัดจะไม่ค่อยสวยแต่บล็อกวัดบางส่วนสวยนะ
สวยครับ
สวย
บางบล็อกอื่นบางอื่นมันก็สวย
สวยเออ
แต่ 15พิมพ์นิยมเนี่ยเขาเรียกพิมพ์นิยมมันสวย
สวยอ๋อ
คือบล็อก15นี่คือเหตุผลเลย
ใช่ใช่อือฮะ
เล่าไปตัวผมเองอ่ะผมบวชพระนะผมลงนั่งพระอันดับท่านไปศึกได้เลย หลวงพ่อชื่นวัดมาบข่าครับ
อ๋อแถวนี้
ผมนั่งพระอันดับกับท่านอยู่ประมาณสัก30 ครั้ง 40 ครั้ง
อ่า
ท่านมาเป็นอุปชา
ที่วัด
ไอ้นิคมพัฒนาแต่ก่อนไม่ใช่นิคมพัฒนานะ เขาเรียกว่าอำเภอบ้านค่าย
บ้านค่าย
ตำบลมาบข่า
อ๋อ
พอได้สักไม่กี่เดือนนะท่านก็ย้ายไปอยู่มาบข่าอันนี้ก็แยกไว้เป็นกิ่งอำเภอ
อืม
หลวงพ่อติดมาเป็นอุปชา
อือหือ
แต่ผมนั่งพระดับกันนั้นแล้วพ่อชื่อนี่นั่งว่าไปนั่งปลูกเสกกับ Luang Pu Tim นี่หลายเที่ยวมากนะแต่ผมไม่ทันตรงนั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
เราไม่ไป
เราก็เลยได้อานิสงส์ความรู้จากนั้นมา
นั่นก็ได้จากตรงนั้นมา
อ๋อ เราก็เลยแบบเชื่อมั่นตรงนี้
แต่มันก็เลยเชื่ออยู่ตรงนั้นอยู่
เชื่อมั่นมาเลยเราก็เลย
เพราะท่านไม่ค่อยพูดนะครับ
อืม
เพราะชื่อนี่ก็ไม่พูดยิ้ม
ยิ้มอย่างเดียว
อย่างนี้ท่านถามเลยว่าผมมาขอท่านมาท่านเยอะท่านยังให้มาเอาไปทำไม
ใช่
เขาบอกของพ่อดีผมก็เลยมาขอ
เออ
พอท่านจะมาเช้ามืดครับมาสวด
อ่าฮะ
ไม่มาสวดยันมาอุปชาพระ
มาจบ ปกอ๋อ
ผมก็ลงไปเป็นเพื่อนกับท่านในโบสถ์ไปคุยเป็นเพื่อนท่านนะท่านมา6
เออ
โมงเช้าอ่ะ
โหเลยได้ความรู้เกี่ยวกับด้านนี้มาเราก็เลยเก็บสะสมตั้งแต่นั้นมาเลยป่ะคะ
จะได้ความรู้จักท่านเยอะมากเลย ตามก็นั่นมาเลย
โอ้
พอศึกเดี๋ยวตั้งใจต้องไปวัด Luang Pu Tim ไม่ได้
นะคะ
นี่คือเหตุผล
อืม
ผมพอไปย้ายตอนบวชพระผมก็ไปวัดมงคลนิมิตรบางทีใหญ่ก็ไปอยู่หลายวันหลายคืนด้วย
อืม
พอวัด Luang Pu Tim ไปยากขนาดผมอยู่ที่นี่ยังไปยากอ่ะ
ทำไมอะคะมันก็
ไม่ไกล
อ๋อแต่ <laughs> ไม่ไกลนะ
ไม่ถึง20 โลอ่ะแต่ไปยากมากครับ
แต่ไปยากมากใช่ไหมสมัยก่อน
แล้วโดยสารมันก็ไม่มี
เออ
เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
มันมีต้องไประยองย้อนลงมาบ้านค่ายย้อนลงมาข้ามมันต่อรถอีก
เออ
ไปแล้วกลับบ้านไม่ได้
เออ
เพราะรถมีเที่ยวเดียว
โอ้เอาเรื่องเหมือนกันแล้วนะ
เอาเรื่องไม่ใช่ธรรมดาผมถามเลยจนคุยเหลือเกินอ่ะ มา Luang Pu Tim ผมถามคุณมายังไง
อ่า
แต่ตอบผมถูกผมจะเชื่อว่าคุณมาถูก
ใช่ใช่
ผมยากมาก ไม่ใช่มาอย่างนี้ แล้ว หลังจากนั้นผมว่ามันก็อายุประมาณน่าจะ42 43ผมเล่นการเมือง
อ่าฮะ
ก็ ผม ไม่ชอบไอ้ความที่ไม่ถูกต้องไปเล่นการเมือง จน16 ปีนะผมจึงได้เป็นนายกอ่ะ
โอ้โห
นี่คือบุก บั่นมากพยายามตั้งใจอยากจะไปเล่นตรงนั้นเป็น ผมทำเกษตรกร เรียนก็ไม่สูง แต่มาเป็นแล้วผมก็ต้องไปศึกษาต่อเพื่อมาเป็นผู้บริหาร
ใช่ค่ะใช่เพื่อพัฒนาผู้บริหารต่อ
นะ แต่เป็นแล้วผมเลิกเลยนะไม่ได้สมัครต่อไม่เล่นต่อด้วย
อ่าฮะ ก็จบแค่นั้น
จบแค่นั้นเลย
ขณะชีวิตราชการก็จบแค่นั้นทุกวันนี้เราก็จะไปอยู่ในส่วนของ
จบแค่นี้ แต่ก็ออกมาอยู่ประมาณสักปี2 ปีก็ยังมีคนไปชวน
ไปเล่นต่อ
ไปทำการเมืองอีกสัก2 ปี ก็ไม่ถูกต้องก็
<laughs>
ลาออกอีก
เออ
เนี่ยตำบลเนี้ยตำบลที่อยู่ทุกวันนี้มาขำ
ใช่ค่ะ อืม
ก็มาอยู่บ้านตอนนั้นก็อยู่บ้านเฉยๆก็ ก็หาวิธี
ไม่รู้ จะทำอะไรนะใช่อ๋อ
จะเผยแพร่หลวงปู่จะทำยังไง จงมาเจอสตองเกอร์
อืม
เขาไม่ได้ Luang Pu Tim นะ เขาเห็นผมแขวนเขาอยากได้นั่นนะ
อ่าฮะ อันนี้คือช่
จุดประสงค์มาจากตรงนั้น
องที่ติดตามคุณลุงเลยใช่ไหมคะสตองจองเกอร์
ใช่เลย สตองเกอร์ครับ
เออสตองเกอร์สตองเกอร์นะคะแต่การเรียกสตองจองเกอร์ไปหาดูเอา
เขาก็ดังคนรู้จักทั่วเยอะหมดครับ
อือฮะ
ก็เลยศึกษาตอนนั้นเขาก็อยากได้แล้วก็ถ่ายทอดตรงนั้นเข้าไป
อือฮะ
พอคนดูอยู่จะรู้จะตองเกอร์
สตองเกอร์อ๋อ
แล้วก็ลุงสมศักดิ์พระแท้15เนี่ยตรงนี้
ซอย13
ซอย13ต้องซอย 13 พระแท้เท่านั้น
ใช่ยังไงก็ ถ้าแล้วไงอะหาลุงสมศักดิ์ไม่ยากตอนนี้โซเชียลดังมากนะคะ
ไม่ใช่
ซอย13ลุงสมศักดิ์ซอย13นี่มาที่นี่ได้เลย ง่ายด้วยอยากเรียนรู้ศึกษา
ได้หมด
มาได้หมดเลย
แต่คุณต้องโตมาก่อนนะว่าผม
บางทีก็ค่ะ
เวลามันเขาไม่ค่อยมีอายุมากอ่ะก็ต้องพักผ่อนพอสมควรแต่มีเวลาให้เต็มที่ไม่ต้องกลัว
อ๋ออายุมาก ค่ะได้ค่ะถ้ายังไงอะถ้าสนใจในส่วนของเรื่อง Luang Pu Tim นะคะทุกลูกทุกพิมพ์ ลุงอธิบายได้ทั้งหมดนะคะทั้งประวัติที่มายังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมด ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยนะคะ นักเล่น Luang Pu Tim ใหม่ๆถ้าอยากรู้พระแท้เป็นยังไงเจอกันที่ลุงสมศักดิ์ซอย13
ท่านต้องรู้ก่อนทั้งหมดก่อนแล้วท่านถึงจะไอ้นี่ได้ต้องศึกษาให้ท่องแท้ก่อน
ใช่ ต้องศึกษาให้ของแท้เลยนะคะ Luang Pu Tim คือหนูกันว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะ Luang Pu Tim
ใช่
ทุกพระเราต้องศึกษา
ต้องศึกษาให้เข้าใจก่อน
ให้เข้าใจก่อนว่าพระชุดนี้มายังไงที่ไปที่มามายังไงมากกว่า
เพราะมันมีมาแต่ก่อนมันสอนเรามาผิดๆกันทั้งหมดเลย
อ่าฮะ
แม้กระทั่งสมเด็จเห็นไหม
เราไปเชื่อสายห้างเราไปเชื่อสายบนอาจจะมีปัญหาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ห้าง นะ นั่นนะคือเขาสอนสิ่งที่ผิดมาตลอด
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็ไปจำตรงนั้นมันก็ผิดมาตลอด
ใช่ใช่
ต้องรู้ตัวจริงของจริงอยู่ที่ไหน
จริงๆคือเราต้องศึกษาพื้นฐานการสร้างที่มาวัสดุว่ามันเป็นแบบไหนยังไงมากกว่าใช่อันเนี้ยคือ
ใช่ครับ มันมายังไง มันมีเท่าไหร่มั่ง
ใช่
แล้วสายของหลวงปู่ทิมนี่
2,000 องค์นะ
เยอะมากๆรับประกันได้
เขาบอกว่าอะไรพิมพ์เล็กสร้าง2,000องค์ Luang Pu Tim เล็ก
นะโกหกทั้งเพครับ
สร้าง2,000องค์ยังไม่ได้ศาลาเลยไม่ได้ขาศาลาเลย
แล้วผมมาลงเมื่อ2 วันนึงบอกเลยว่านิ้วโป้งกระดกนี่หายาก
อมอ๋อ
ผมตามจนเจอ
เออ
เพราะนี่ก็คือตัวจริงผมตามจนเจอ
ใช่อ่ะใช่ใช่
แต่ค่อนข้างจะ
แพง
ราคาแพงผมเอามาจนได้
ราคาแพงนิดหน่อยใช่คือจริงๆอ่ะทุกอย่างนะมันมีที่ไปที่มา
เพราะผมเรารู้อยู่ ใช่มันต้องมีที่ไปที่มา
แล้วก็มีใช่มีที่จุดที่สนใจอยู่แล้วนะคะถ้าใครสนใจหลวงปู่
มันมี ที่บอกมันมีประสบการณ์แล้วบอกมีประสบการณ์อยู่เลยตามหายากมากๆแล้วยังมีบางพิมพ์ที่เรายังไม่ได้เอามาโชว์ให้อยู่
ใช่อ่ะ ใช่ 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 ไม่รู้ ใช่ ที่หายากๆที่ลุงก็มีนะ
ผมเชื่อว่าคนยังไม่เจอ
เออ
เขาเรียกปิดตาพิมพ์จิ๋วเนี่ยเดี๋ยวก็จะให้ไอ้
จะเออหนูจะได้แล้วใช่ไหม
น้องกัน ไปโชว์ด้วย
ไปโชว์
จะได้รู้ว่าเนี่ยคือของแท้หลวงปู่ทิมหายาก
ได้ ใช่
สายห้างมันปล่อยแพงนะ
เออ
มันจะอีกพิมพ์หนึ่ง
อ๋อแต่สายห้างเดียวเขาจะเล่นหน้าไม่เหมือนเราเลยนะไม่เหมือนเราแน่ๆแต่
ไม่เหมือนแล้ว หน้ายักษ์หน้าผีมั่งอะไรเงี้ย
หน้าอะไรของเขา อะไรของเขาแต่ละที่แต่ละอย่าง
คนละอย่างเลยครับ
ถ้ายังไงน้องกันฝากติดตามช่อง YouTube ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ด้วยนะคะและก็ฝากติดตามเพจของลุงสมศักดิ์ซอย 13 ด้วยนะคะถ้าใครอยากสนใจศึกษาเรื่อง Luang Pu Tim นะคะก็มาเจอกันที่นี่ได้เลยถ้ายังไงน้องกันฝากงานประกวดครั้ง ที่ 13 ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ในวันที่ 24 พฤศจิกา
วันที่ไหน
สิ้นปี 24 ค่ะ
24 พฤศจิกา
24 พฤศจิกาค่ะสิ้นปีนี้นะคะแล้วเราเจอกัน
ถ้าใครอยากจะนั่นไปเจอผมเลยที่นั่นเลยทุกงาน
นี่ ถ้าใครอยากเจอลุงสมศักดิ์นะคะก็เชิญที่งานเราได้แน่นอนเจอตัวกันตัวเป็นๆ
เป็นเลยฮะ
นะคะตัวเป็นๆนะคะแล้วเราเจอกันค่ะขอบคุณนะคะในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ